อันนี้เนี่ยอัญเชิญมาจากเมืองกาลกาตานะคะที่ประเทศอินเดีย
ครับ
คือพระแม่กาลีท่านก็ประทานพรให้กับคนที่ดวงตกจริงๆ
ครับ
คนที่มีความทุกข์มีชีวิตที่มืดมนเนี่ยเขาเชื่อว่ากลับมาเนี่ยเขาจะพลิกชะตาชีวิตได้อย่างรวดเร็ว อันนี้มีเคสตัวอย่างนะครับพี่อันนี้ไม่ได้ยกอุปโลกเจ้าของห้างมุสตาฟาที่สิงคโปร์
ครับ ครับ
เขาเป็นคนที่จากนักธุรกิจที่เคยล้มละลายจากเป็นพันล้าน วันนี้เขาว่าจนที่สุดเหมือนเขาเป็นขอทานเขามาขอท่านเขาก็พลิกกับชะตาชีวิตได้กลับมากลายเป็นเจ้าของห้างมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในสิงคโปร์ คือการอารตีไฟเนี่ยมันเป็นศาสตร์ของคนอินเดียโบราณที่เขาเชื่อว่าถ้าเราได้มาอารตีไฟเนี่ยแล้วรับไฟจากแม่เนี่ยกลับไปเราจะสำเร็จ
ครับ
นะคะ มีความทุกข์ก็จะหาย
ครอบหน้ากากเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ตัวเราเนี่ยพลิกชะตาชีวิตจากร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ถ้าดวงเราไม่ดีกลับไปเขาจะเริ่มดีขึ้น แล้วถึงแบบอาการโคม่าบางคนติดหนี้ติดสินบางคนเงินทองไม่มีกลับไปจะเริ่มมีชะตาที่ดีขึ้นหริโอมสวาหะมหาการีเทวีธุรคาขอจงมาประสิทธิเอาขอให้รวยรวยรวยอ่ะขอให้รวยนะคะ
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่มูยังไงให้ถึงร้อยล้านครับ ผมก้องครับ
ผมฟิลครับ พี่ก้องครับ วันนี้จะพามาพบกับศาสตร์ของพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเราไม่เคยมาพบกับศาสตร์พราหมณ์ฮินดูมาก่อนครับ พามาที่สำนักอาจารย์เต็งหนึ่งครับพี่ก้อง ใครที่ทุกข์ใจหมดไฟ อยากมาเติมไฟเติมพลังให้กับชีวิตธุรกิจทำมาค้าขึ้นต้องมาที่นี่ครับ คนที่ทำธุรกิจครับ คนที่เป็นอาการโคม่าหมดไฟอยากเติมพลังทำธุรกิจทำมาค้าขึ้น
ครับ ครับด้วยศาสตร์ไหนครับ
ด้วยศาสตร์การไหว้พราหมณ์ฮินดูครับ จะมีพระพิฆเนศเจ้าแม่กาลีนะครับ แล้วก็มีการครอบหน้ากาก แล้วก็มีการอารตีไฟด้วยครับพี่ก้อง ซึ่งอารตีไฟเนี่ยเป็นศาสตร์ของพราหมณ์ฮินดูแต่ดั้งเดิม ซึ่งเขาทำนะครับเพื่อที่จะต่อชีวิต แล้วก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆวันด้วยครับ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เอมี่ครับ
ับ
แล้วก็วันนี้มาอยู่กับอาจารย์เอมี่นะครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่สำนักอาจารย์เต็งหนึ่ง
เหมาะสำหรับใครครับ ต้องอาการไหนถึงจะมาเจอคุณเอมมี่และสำนักนี้ครับ
อาการหนักทางด้านจิตใจในเรื่องการค้าที่ตกต่ำ
ครับ
การเงินไม่คล่องนะคะ แล้วก็ชีวิตไม่สมหวังในความรัก การงานตกหรืออะไรอย่างเงี้ย คนก็จะมาขอพรจากที่นี่แล้วก็สำเร็จกลับไป เป็นศาสตร์ของพราหมณ์ฮินดูที่ในส่วนของการเสริมบารมี ครอบหน้ากากพระแม่กาลี การดูดวงเช็คดวงชะตาให้แบบมีกำลังใจที่จะออกไปดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ครับ พระแม่กาลีเนี่ยแตกต่างจากที่เราเคยบูชาเคยมูที่อื่นยังไงครับ
อ้าวพระแม่กาลีเนี่ยบางคนก็บอกเป็นเทพเจ้าที่ดุร้ายเป็นภาคดุของพระแม่อุมาเทวีแต่พระแม่มหากาลีเนี่ยเป็นพระแม่ที่ช่วยเหลือคนได้รวดเร็วที่สุด
ครับ ครับ
ครับ
เป็นปางที่มีสัจจะมากที่สุด และก็สามารถช่วยเหลือให้คนเนี่ยได้พ้นจากความทุกข์ได้มากที่สุด
ครับ ขอเข้าไปบูชานะ
อ่ะได้เข้าไปดูค่ะ
ไป อ่า
ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในสำนักอาจารย์เต็งหนึ่งแล้วครับพี่ก้อง เดี๋ยววันนี้เนี่ยให้อาจารย์พาทัวร์สำนักหน่อยได้ไหมครับ
ก่อนที่เราจะบูชาองค์พระแม่กาลีเนี่ยเราจะต้องบูชาองค์พระพิฆเนศก่อน
ครับ
เพราะว่าตามหลักของศาสตร์พราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะต้องไหว้องค์พระพิฆเนศก่อนเป็นปฐม
ครับขอความรู้เรื่องปางต่างๆของพระพิฆเนศครับ
ครับ
ปกติพระพิฆเนศมีกี่ปางครับโดยประมาณ
พระพิฆเนศทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดปาง แต่ปางท้าววิเศษเป็นปางที่ร่ำรวยที่สุด ปางที่เก่าแก่ที่สุดคือเอ่อปางปิรายาอยู่ที่อินเดียใต้รัฐเชนไนปางพระทุเศษที่เอ่ออินเดียเนี่ยเขาเชื่อว่าคนที่มาขอพรจากท่านเนี่ยก็จะมักจะสำเร็จกลับไปแล้วบนด้วยทองคำคนก็จะนำทองคำเนี่ยมาประดับประดาในองค์ท่านเยอะมาก
ครับครับ อื
ถ้าพี่ไป
ม
ที่อินเดียเนี่ยไปวัดของพระพิฆเนศที่เมืองเอ่อทัทุเศษเนี่ยคืออยากจะบอกว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านจะใส่เป็นทองคำทั้งหมดเลย
ครับ ทองคำแท้
ทองคำแท้ค่ะไม่มีทองคำสำเพ็งไม่มีทองคำปลอมแน่นอนนะคะพี่ขอบอกทองคำแท้อ๋อเราขออย่างนี้เลยค่ะตามหลักศาสตร์พราหมณ์มันจะต้องไหว้ขอ
ครับ ขอให้
เราก็ขอเลยว่าอยากได้อะไรก็ขอ
บูชาท่านใดก่อนดีครับ
บูชาเราก็มาบูชาองค์แม่องค์ประธานหลักก่อน
ครับ
ครับผม
นะคะ
องค์แม่นะครับ
องค์พระแม่มหากาลีค่ะอัญเชิญมาจากเมืองกาลกาตานะคะที่ประเทศอินเดียคือเมืองกาลกาตาเนี่ยจะมีการบูชาพระแม่กาลีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
ครับ ครับ
คือเขาจะต้องบูชาคือเขาจะเน้นองค์พระแม่กาลีเลยคือพระแม่กาลีท่านก็ประทานพรให้กับคนที่ดวงตกจริงๆคนที่มีความทุกข์มีชีวิตที่มืดมนเนี่ยเขาเชื่อว่ากลับมาเนี่ยก็จะพลิกชะตาชีวิตได้อย่างรวดเร็ว อันนี้มีเคสตัวอย่างนะครับพี่อันนี้ไม่ได้ยกอุปโลกเจ้าของห้างมุสตาฟาที่สิงคโปร์เขาเป็นคนที่จากนักธุรกิจที่เคยล้มละลายจากเป็นพันล้านมาขอพรจากพระแม่กาลีที่วัดพระศรีกาลียมันวีระกาลียมันที่สิงคโปร์บอกแม่ช่วยด้วยตอนนั้นเขาเราเคยได้สัมผัสและคุยกับเขาคือที่สิงคโปร์เนี่ยเรามานั่งข้างๆโดยที่เราไม่รู้เขาเป็นเจ้าของมุสตาฟาเขาเล่าให้เราฟังเลยว่าพระแม่มหากาลีนี่มีจริงวันนี้เขาว่าร่ำรวยที่สุดแล้วก็จนที่สุดเหมือนเขาเป็นขอทานเขามาขอท่านเขาก็พลิกกลับชะตาชีวิตได้กลับมากลายเป็นเจ้าของห้างมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในสิงคโปร์โอมชยมาตา
ครับ
โอมชยมาตา
โอมชยมาตา
ชยันตี
ชยันตี
มังคลากาลี
มังคลากาลี
ภัทรันกาลี
ภัทรันกาลี
กปาลินี
หลังจากที่เรากราบไหว้พระแม่กาลีแล้วเนี่ย เราขอความร่ำรวยแล้วถัดมา องค์นี้คืออะไรครับ
องค์พระแม่มหาธุรคาเทวีค่ะ เป็นอีกหนึ่งปางของพระแม่อุมาเทวี
ครับ
เป็นปางที่ทรงอำนาจทรงบารมี เวลาเราพอเคราะห์หมดทุกข์หมดแล้ว เราขอพลังความเชื่อจากท่านแล้ว เราก็มาขอพลังบารมีจากพระแม่ทุรคาเทวี เพื่อให้เราเนี่ยกลับไปมีอำนาจ มีความสุข มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ
เพื่อขอให้บริวารเชื่อฟังเรา
ถูกต้อง
ให้ภรรยาเชื่อฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> โอเคของั้นขอก่อนเลย
<laughs> ขอขอเลยครับ
ขอเคล็ดลับหน่อยครับ เวลามาที่สำนักเต็งหนึ่งนะครับ มีตั้งสามองค์เนี่ย เวลาขอให้สำเร็จผลที่สุด แต่ละองค์ขออะไรบ้าง จะได้แตกต่างกัน
พระพิฆเนศขอความสำเร็จ
ขอความสำเร็จ
ครับ
พระแม่กาลีเราขอให้เราหมดจากความทุกข์
ครับ
ครับ
พระแม่ทุรคาขอให้เรากลับไปเนี่ยให้เรามีอำนาจ มี
อื
ครับ
สิ่งที่เป็นวาสนาดี
ม
เพื่อนเพื่อนบอกว่าบูชาแล้ว ขอแบบว่าเติมไฟ ขอแบบว่าสกัดกรรม ขอแบบว่าขอแรงกว่าไหว้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
มีอะไรครับ มีอะไรครับ
เราก็มีอภิธีอารตีไฟ
ครับ คืออะไรครับ
อาตีไฟ
การอารตีไฟคือการเพิ่มพลังชีวิตให้ยิ่งใหญ่มากขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็เผาผลาญในสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเองให้มากขึ้น
ครับ
ครับ
นะคะ
พุทธคุณของอารตีไฟคือ
พุทธคุณของอารตีไฟคือทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีแสงสว่างที่อยู่ข้างหน้าและมีความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้น
ครับ
ครับ
คือการอารตีไฟเนี่ยมันเป็นศาสตร์ของคนอินเดียโบราณที่เขาเชื่อว่าถ้าเราได้มาอารตีไฟเนี่ย และรับไฟจากแม่เนี่ยกลับไปเราจะสำเร็จ
ครับ
นะคะ มีความทุกข์ก็จะหาย
สักการะแล้ว อารตีไฟแล้ว ที่นี่ทำอะไรให้เราได้อีกครับ
เช็คดวงค่ะ
เช็คดวงด้วยวิธี
ด้วยวิธีการดูดวงจากแม่เมลี
ครับ
กับแม่น้ำปั่น
แล้วมีอะไรครับ
มีการครอบหน้าพระแม่กาลี
ครอบหน้าพระแม่กาลี
คำหน้าพระแม่กาลี
เพื่อ
ค่ะ เพื่อเสริมดวงชะตาแล้วก็พลิกชะตาชีวิตจากร้ายให้เรากลายเป็นดี
โอ้โห
อืม
สักการะสามเทพ อารตีไฟ เช็คดวง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครอบหน้า
ถูก
ออกไปแล้วจะเกิด
ความเฮงความปังเป็นที่หนึ่ง
อ่า
โอ้โห สมชื่อกับสำนัก อ่าอาจารย์เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่ง
ครับอืม
อ้าว อย่างที่บอกครับว่าที่สำนักอาจารย์เต็งหนึ่งนะครับ มีการเปิดไพ่ดูดวงด้วย
ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะแม่เมรีนะคะแห่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะยืนหนึ่งเรื่องความปัง
ครับ อ๋อ ครับ แล้วไพ่ที่แม่เมรีดูนี่คือไพ่อะไรครับ
เป็นไพ่ยิปซีค่ะ
ไพ่ยิปซี
ค่ะชี้แนะนำแนวทางการดูดวงก็มือเอ่อเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น
ครับ
เอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เอาพระหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาเป็นคำแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้เพื่อความสบายใจกลับไปด้วย
แล้วทุกคนเนี่ยสามารถมาดูไพ่กับอาจารย์ได้ไหมครับ
ดูได้หมดเลยค่ะ ทุกคนเลย
ดาราศิลปินเซเลบ
ก็มีล่าสุดก็พี่หนิงปณิตา แล้วก็มีแจ็คแฟนฉัน
อืม เราต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ก็ตั้งนะโมสามจบบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ครับ
ที่อยู่ที่อาศัยที่ทำมาหากิน ระวังนะคะ ดวงพื้นดวงหมายความว่าให้ระวังเรื่องบริวาร การใส่ร้ายป้ายสี การพูดให้ร้าย
ครับ
จากบุคคลรอบข้าง
สักครู่ดูกับอาจารย์เมลีไปแล้วนะฮะ
น้องเมลีแม่เมลี
แม่เมลีขอดูกับอาจารย์เอมมี่นะครับศาสตร์ของอาจารย์เอมมี่เป็นไงครับ
ก็จะเป็นหมากรุกเทวดา แล้วก็ไพ่มหาเทพ การเปิดไพ่มหาเทพ การเปิดไพ่มหาเทพจะเป็นไพ่ที่บอกกล่าวเรื่องราวของชะตาชีวิตคน ว่าคนคนนั้นนะ เอ่อ ช่วงนี้จะเป็นยังไง ช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไง และในอนาคตจะต้องเดินไปทางไหน
ดูเรื่องอะไรได้บ้างครับ
ดูเรื่องการงานธุรกิจ อ่าฮะ
ครับ
ชีวิตสุขภาพ
ครับอาจารย์เอมมี่ว่าแม่นไหมครับ
แม่นไม่แม่นก็ไม่รู้อะค่ะ ก็ดีกรีหลานรองนายกรัฐมนตรีอะค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย คือมันก็เป็นศาสตร์เฉพาะแล้วก็ตัว แล้วก็เราก็สามารถแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการราชการ วงการอะไรอย่างที่บอกนะคะ อ่ะเลือกค่ะ อยากได้หมากรุกชุดไหนเลือก
นี่ครับ
ทำไมถึงเลือกสีเงินน่ะ
ไม่ทราบว่าข้างในเป็นสีเงินด้วยครับ
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องสีเงินเนี่ย คือมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การที่คุณอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
ครับ
มันก็จะทำให้คุณได้อย่างที่คุณหวังอ่ะ
ครับ
อืม เดินตัวไหนก็ได้ค่ะ ช่องไหนก็ได้ เป็นคนที่หวังอะไรอยู่ลึกๆ แต่หวังแล้วยังมันมายังมาไม่สุด เพราะตัวเองก็ยังกลัวว่าสิ่งที่ตัวเองหวังอ่ะ กลัวไม่สำเร็จ
ครับ
แต่ถามว่าหวังในโครงการใหญ่ๆ หวังอะไรที่สำเร็จใหญ่ๆเนี่ยสำเร็จนะคะ กล้าเดินตัวใหญ่มาข้างหน้าเนี่ยถือว่าสำเร็จ
อาจารย์ครับเขาบอกว่าถ้าดวงไม่ดีเข้าขั้นโคม่าอันนี้เราต้องมาครอบหน้ากากเอ่อพระแม่กาลีใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครอบหน้ากากเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้ตัวเราเนี่ยพลิกชะตาชีวิตจากร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี
ครับ
ถ้าดวงเราไม่ดีกลับไปเขาจะเริ่มดีขึ้น
ครับ
แล้วถึงแบบอาการโคม่าบางคนติดหนี้ติดสินบางคนเงินทองไม่มีกลับไปจะเริ่มมีชะตาที่ดีขึ้น
ครอบหน้ากากนี่อาจารย์ครอบไปแล้วทั้งหมดกี่คนแล้วครับ
ก็เป็นร้อยคนแล้วนะคะ
เป็นร้อยเป็นพันคนละ
ถูกค่ะ
ถึงพันนะฮะ
ถึงแล้วค่ะ
แล้วอย่างดวงพวกผมเนี่ยอาจจะเข้าขั้นโคม่านิดนึงวันนี้ขอครอบหน้ากากได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สองหน้ากากเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์
อันนี้เป็นพระลักษณ์หน้าทองจินดามณี
ครับ
เป็นวิชาที่เราเรียนมาจากเกจิครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ
อืม
ก็จะเป็นอาจารย์เชวัดสองคบ อาจารย์เชวัดสองคบเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ ซึ่งเป็นลูกศิษย์องค์สุดท้ายของหลวงพ่อกวยที่เป็นเกจิ
ครับถ้างั้นวันนี้ขออนุญาตครอบเลยได้ไหมครับอาจารย์
ได้ค่ะ
ได้ครับต้องทำยังไงก่อนครับ
มาเดี๋ยวเรา
ก่อนที่จะครอบ
มาพลิกชีวิตก่อน
อ่าพลิกชีวิตก่อน
การพลิกชีวิตชะตาชีวิตแล้วเราก็ค่อยครอบหน้ากากพระลักษณ์หน้าทองจินดามณีนะคะ
ครับ
เอามือลงนะคะ โอมชยมาตาชยันตีมังคลากาลีพระทันกาลีกปริณีทุรคาตัสมาสุรินีสวทาสวหานโมสุสเต โอมเจมาการีมหาการีเทวิทุรคาพระแม่กาลีเจ้าขา วันนี้บุตรของพระองค์ต้องการมาขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ขอให้พระองค์จงพลิกชะตาชีวิตเดี๋ยวนี้พลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีขอให้เคราะห์หายคลายเคลื่อนเลื่อนออกจากตัวและจิตใจ สิ่งใดที่เขาสำเร็จสมความปรารถนา ขอให้บังเกิดกับชีวิตเขาณวินาทีนี้นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วย โอมมหากาลีเทวิทุรคาจงบันดาลพรประทานพรให้กับบุตรของพระองค์ณกาลบัดนี้ด้วยเถิดหริโอมสวาหะมหาการีเทวีทุรคาขอจงมาประสิทธิเอาขอให้รวยรวยรวยอ่ะขอให้รวยนะคะ
สุดท้ายครับ ผมมีโอกาสได้ทำแล้ว มีโอกาสได้สักการะแล้ว มีโอกาสได้มาเช็คดวงแล้ว มีโอกาสทำไฟไฟพระมูรตีแล้ว ฝากครับ สิ่งที่เป็นมงคลแก่แฟนๆกับเพื่อนๆของเรามูให้ถึงร้อยล้านหน่อยครับ
ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ด้วยอำนาจพรบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่มหากาลีณสำนักเต็งหนึ่งนะคะ สำนักเต็งหนึ่งเนี่ยเปิดบริการทุกวันนะคะ ยกเว้นวันพระนะคะ ที่จะให้คำปรึกษาเช็คดวงชะตา การกราบไหว้ที่นี่ไม่ได้เสียเงินทองสักบาทนะคะ สามารถเข้ามากราบไหว้บูชาได้นะคะ
ครับ เราก็ถือฮะเป็นตัวแทนฮะนำสิ่งที่เป็นมงคลมาสู่เพื่อนๆเราก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
วิจารณญาณในการชม
และนี่ก็เป็นศรัทธาของส่วนบุคคลศรัทธาท้องถิ่นของทุกอย่าง
ใช่ครับ
หลายคนอาจมองว่าศรัทธาอาจารย์ หลายคนบางคนอาจจะมองว่าว้ายพวกเธองมงายจังเลย อาจารย์จะบอกพวกเราว่าไงครับ
ศรัทธาคือความเชื่อ ความเชื่อมันอยู่ที่วิจารณญาณ วิจารณญาณคือเกิดมาจากสติปัญญา ถ้าคุณมีสติปัญญาคุณจะงมงายได้ยังไงคะ
อืม
ถูกไหม
ครับแต่สุดท้ายแล้วมันรู้สึกสบายใจ
อืม ถูกต้องค่ะ
มันรู้สึกอุ่นใจ
ถูก
มันรู้สึกเป็นสุข ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคร
ยินดีนะค
ับ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ครับ